สวัสดีครับ ผมอายงนะครับ วันนี้ จะพาไปแนะนำวิธีการปลูกกล้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนกล้วยห้วยเกียงนะครับ เริ่มต้นที่ปลูกกล้วยนะครับ เป็นวิธีปลูกกล้วยที่ง่ายๆครับ ที่ไม่ต้องไปซับซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ ผมก็ใช้วิธีในการปลูกที่ว่าใช้ปลูกขนาดสองเมตรคูณสองเมตรกึ่งนะครับ ระหว่างแถวสองเมตร ลึกลงมาสองเมตรกึ่งแต่ผมอยากให้มันได้พื้นที่ ปลูกกล้วยจำนวนมาก ผมก็เลยคิดปลูกแบบสลับฟันป่านะครับเพราะกล้วยจะปลูกแบบสลับฟันป่า เวลานั่นใบเปิ้นนะครับ เปิ้นจะมาขี้กัน หรือว่าจะขี้กันน้อยที่สุดนะครับ เปิ้นก็สังเคราะห์แสงนะครับ เปิ้นก็จะสังเคราะห์แสงได้ได้มากที่สุดนะครับ การปลูกระหว่างนี่ฮะเขาก็จะได้อยู่หนึ่งไร่นะครับ ขนาดสองเมตรคูณสองเมตรกึ่งหนึ่งไร่เขาก็จะปลูกได้อยู่สามร้อยสามต้นนะครับ เวลาปลูกนะครับ ปลูกตั้งแต่เริ่มต้น อ่าก้าพันธุ์ที่อยู่ในถุงนะฮะเขาปลูกปากถุงซึ่งมันต่ำกว่าผิวดินนะฮะลงไปในผิวดินนะประมาณสามนิ้วถ้าเปิ่นโตขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาครับก่อเปิ่นจะบลอย ถ้าก่อลอยเสร็จมันมีสุ่มเสี่ยงครับ เวลาพายุพัดมาเปิ่นก็จะล่มง่ายนะครับ แต่ตอนนี้คือเปิ่นก็จะออกนอแล้วครับ อ่าที่สวนเขานี่เขาจะบละนอนะครับปลูกเสร็จภายในเจ็ดเดือนเขาจะบะบะทิ้งนอจะบละนอ อ่าเขาจะประมาณเจ็ดเดือนครับ เพราะว่าหากเปิ่นยังไปบักไก่เตี้ยหากินบักเก่งเตี้ยไหนจะเลี้ยงตัวเปิ้นแหมเลี้ยงปีแหมนะเลี้ยงนอแหมเพราะงั้นพอได้เจ็ดเดือนเสร็จเขาก็จะทำการทิ้งนอแบบนี้นะครับเขาจะทำการทิ้งนอทุกต้นนะครับ การทิ้งนอเสร็จเขาจะบัตัดเปิ่นขึ้นมาห้านอสิบนอสามนอจากมันเขาเอาให้มันขึ้นมาก่อนให้มันขึ้นสูงประมาณสักเกือบเกือบเมตรนะครับ ประมาณเดือนเดือนปลายนะครับ แล้วเขาก็จะมาดูฟอร์มเปิ่นนะครับว่าแต่ละต้นแต่ละต้นเนี่ยฟอร์มมันเต่ากันหุ่นมันเต่ากัน อันที่ว่ามันใหญ่ไปต่ำไปเขาก็ตัดขวางแหเพราะอย่างเพราะเวลาเขาเก็บเกี่ยวนะครับ เวลาเขาเก็บเกี่ยวมันจะได้เก็บเกี่ยวพร้อมกันนะครับเนาะ อ่าใบ ถ้าเปิ่นโตขึ้นมาแล้วนะครับ ใบบ่จำเป็นที่จะต้องตัดเปิ่นตลอด แต่ถ้าช่วงหน้าฝนเขาก็ต้องตัดเปิ่นห้องเพราะว่าเพื่อให้แสงแดดมาเพราะไม่งั้นเปิ่นมันจะเกิดเชื้อเชื้อราบนใบนะครับเนาะหมู่นั่นก็บ่มีอย่างที่ยาก เรื่องโรคของกล้วยเขาเอามาจาก อ่ากาตีเพาะจากเนื้อเยื่อนะครับ มันจะได้ดีตรงที่ว่า เป็นก้าที่สมบูรณ์ได้สายพันธุ์จากแม่ แล้วก็ได้ก้าที่แข็งแรงนะครับเหมือนเหมือนถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนว่าเขาไปเอาโครโมโซมเปิ่นมานะครับเอ้ยโทษฮะเอาอ่าเหมือนแบบเป็นการโคลนนิ่งนะครับแม่งามจะได้ผลใหญ่จะได้ลูกเปิ่นก็จะผลงามจะอันนะครับและเวลาเก็บเกี่ยวมันจะเก็บเกี่ยวพร้อมเพรียงกันนะครับถ้าเราขุดนอไปปลูกนะครับหนึ่งเวลาเราขุดนอเขาก็ทำลายรากของต้นแม่แล้ว เวลาเครือเปิ่นออกมาเปิ่นค่อนข้างผลเปิ่นค่อนข้างใหญ่เพราะงั้นเวลาโดนล้มเปิ่นเปิ่นจะล้มง่ายเพราะงั้นบ่บ่สนับสนุนให้ขุดนอไปปลูกนะครับสองนอเปิ่นมีขนาดใหญ่ขนาดยาวขนาดสูงอายุเปิ่นบ่เต้ากันเวลาเราไปปลูกมันเวลาเราเก็บเกี่ยวครับมันจะบ่พร้อมเพรียงกันนะครับเนาะแต่ถ้าเราปลูกด้วยเนื้อเยื่อนะครับเราเก็บเกี่ยวนะครับมันจะใกล้เคียงกันในระยะเวลาใกล้เคียงกันนะครับ เรื่องระบบน้ำหยศที่สวนเฮาห้วยเกียงนะครับน้ำจะมีปัญหาน้อยนะครับเฮามีแต่น้ำสะเฮาบ่มีน้ำห้วยน้ำไหลมานะครับเฮาก็เลยใช้ระบบระบบน้ำหยศนะครับ ซึ่งระบบน้ำหยศของเฮาจะใช้ของเนตาฟิล์มนะครับจากอิสราเอลนะครับเพราะว่ามันคุ้มค่ากว่าแต่ราคาซื้อขายมันจะแพงกว่าบ้านเฮาหน่อยหนึ่งนะครับก็คือเราจะมีระยะห่างทุกห้าสิบเซนนะครับห้าสิบเซนเปิ่นจะมีหนึ่งรูนะครับห้าสิบเซนมีหนึ่งรูห้าสิบเซนมีหนึ่งรูนะครับ ข้อดีของระบบน้ำหยศหนึ่งประหยัดน้ำกว่าระบบน้ำพุ่งหรือสปริงเกอร์นะครับ ซึ่งในขณะที่ระบบน้ำน้ำพุ่งกับเอ่อน้ำพุ่งกับสปริงเกอร์เนี่ยเปิ่นจะปล่อยน้ำกระจายเต็มสวนนะครับหญ้าเปิ่นก็จะได้กินน้ำตัวหญ้าเปิ่นก็จะงามตัวนะครับแล้วก็เปิ่นจะไหลซึมลงไปข้างล่างเนี่ยบัดตันเปิ่นก็จะไหลบาบางครั้งเปิ่นอาจจะเอาปุ๋ยเอาสารอาหารอย่าง ในหน้าดินเขาเนี่ยไปตัวนะครับแต่ถ้าเป็นระบบน้ำหยศครับ เปิ่นซึมลงไปข้างล่างเลยนะครับ ตรงตรงตรงนี้เปิ่นก็จะบ่มีน้ำฮื้อเนาะครับหญ้าเปิ่นบ่ได้น้ำเปิ่นก็จะบ่ไข่ใหญ่ปานใดนะครับพอพื้นที่มันก็จะบ่ไข่มีน้ำปานใดนะครับเสร็จแล้ว ไอ้ตัวนี้ฮะน้ำหยศเนี่ยฮะมันก็ซึมลงไปลุ่มและข้อดีอีกอย่างคือเขาผสมปุ๋ยครับเขาผสมปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับสารอาหารบางอย่างที่ละลายน้ำได้ ลงไปในในน้ำแล้วเขาก็ปล่อยตัวสายน้ำน้ำหยศนะครับเปิ่นก็จะได้กินน้ำเต้ากัน กินปุ๋ยเต้ากันนะครับเปิ่นก็จะหุ่นจะฟอร์มต้นกล้วยก็จะเต้ากันหมดทุกต้นทุกต้นนะครับเพราะงั้นนี่การดูแลควบคุม ผลผลิตนะครับมันก็จะง่ายสำหรับเฮาขึ้นเออขึ้นสำหรับเฮานะครับ อ่าเรื่องค้ำไม้นะครับ <coughs> กล้วยสายพันธุ์ตัวนี้นะครับกล้วยคาเวนดิชเปิ่นจะมีผลค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะงั้นเราต้องมีความจำเป็นที่ต้องใจไม้ค้ำนะครับเราก็จะใจวิธีการขุดรูนะครับรูเขาก็จะขุดแบบนี้นะครับ ขุดรูนะครับ เพราะที่สวนเปิดจะมีสว่านนะครับเนาะเปิดก็จะเจาะหูเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเขาก็เอาไม้แย่ลงไปนะครับเขาจะมัดอยู่สองเปาะนะครับหนึ่งเขาจะมัดอยู่บนหัวเขือนะครับ เพื่อรับน้ำหนักกล้วยนะครับสองมัดตรง ทัดลงมาสี่สิบเซนเขาจะมัดตรงนี้เห็นเปาะหนึ่งนะครับ เพื่อจะ ลดแรงต้านทานของพายุล้มนะครับ เวลาโยกเวลาอย่างนี้ฮะ เปิดจะมาฮักง่ายนะครับเพราะกล้วยเป็นค่อนข้างน้ำหนักเยอะนะครับหวี